สวัสดียามเช้าจ้า หลังจากฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ พามาเขย่า อันอิหยังเขาเอิ้น ลูกน้ำติ ไข่ยุง ลูกยุงอะ เอิ้นลูกน้ำเด้เนาะ เพิ่นอยู่ในนี่ <laughs> บ่แม่นสลบสลายแล้วบ่ บ่ทันได้สลบดอก เห็นเพิ่นดิ้น เห็นเพิ่นลอยอยู่หม่องหนึ่ง พอมาจับขวดอันเพิ่นนั่น มุดไปไสแล้วบ่นี่ เดี๋ยวถ่าให้เพิ่นเน่าหลายๆ เพิ่นก็สิสลบอยู่เด้เนาะ ในนี่ล่ะ <laughs> พระเอกของงาน พระเอกของงาน เดี๋ยวเขย่าเพิ่นต่อกัน สีแดง มันเป็นสีแดงละ ต้องถ่าเพิ่นเบิ่งสักพักว่าเพิ่นกลายเป็นสีหยังอีก นี่จ้า สำหรับมือใหม่เด้นี่ ได้ทุกสีเลย มือใหม่หัดทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สีเขียวขี้ม้า อันหัวอาหารเพิ่นลอยขึ้นมาอยู่ข้างเทิง เพิ่นตายไปฮึ อันนี้สามขวด สามขวดน้อยกับสามขวดใหญ่นี่ ขยายหัวเชื้อมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นสิกลายเป็นสีอันเขียวขี้ม้าอีกนะ ก็เลยแยกเพิ่นออกมา นี่จ้ะ หัวอาหารเพิ่นลอย ขนาดแยกออกมาแล้วเพิ่นยังลอยฟูอยู่ เพิ่นสิกลายเป็นสีอิหยังก็บ่ฮู้ เป็นสีเขียวขี้ม้าบ่ก็บ่ฮู้ แต่ว่าหัวอาหารเพิ่นหลายเลยแยกเพิ่นออกมา หลังบ้านก็รกๆ เดี๋ยวจั่งสิเมี้ยน ว่างๆ กัน เบิ่งอันต้นผักปัง เอาอันต้นผักปัง เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันราดให้เพิ่นสีเขียวอันแหม สีเขียวสามขวดที่ใส่ไปตอน ได้ครบอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์ได้เนาะ ก็ใส่เพิ่น ยอดเพิ่นยาวขึ้นอย่างเร็วเลยพุ้นน่ะ ยอดอย่างอ้วนเลยแหม ต้นผักปัง ว่าแต่ใส่กับอันนี้บ่ได้ผล แมงบ้งกิน แมงบ้งกิน ยังแต่กลาง หาโตบ่พ้อ แมงบ้งจักไปลี้อยู่ไส มือใหม่ มาฝึกเฮ็ดพร้อมๆ กันเด้อจ้า ว่าสิเป็นจั่งใด มันเป็นแล้วมันก็ภูมิใจเด้ มาเบิ่งสีอันเนี่ย เพิ่นแดงแล้วไหม แดงชมพูแล้วเด้ ขยายมื้อนั้น เพิ่นแดงชมพูล่ะ เอามาเทใส่ขวดหนึ่ง เพิ่นเป็นสีแดงชมพู มาลุ้นกัน ถ่าให้เพิ่นได้ครบเดือนกันว่าเพิ่นสิเปลี่ยนบ่ อันนี้คิดว่าอาทิตย์หนึ่ง 11 ขยายเบิ่งวันที่ 11 นี่ เพิ่นเฮ็ดให้สีแดง ต้นพริกมากับดอกคุณนายตื่นสาย เอามาลงว่าเบิ่งอันเพิ่นถืกแดดหลายเพิ่นเหี่ยว เพิ่นสิตายบ่บุ ยังบ่ได้เอาลงดินอยู่ หัวก็ซื้อมามื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวอันว่างๆ สิเอาเพิ่นลงขี้ดินให้เพิ่นตื่นก่อน ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่าเพิ่นสิฟื้นบ่ ลมแฮงๆ ฝนสิตกมื้อนี้ ดอกกุหลาบ ลมพัดวีวี สะระแหน่ก็เอาเทราดเพิ่นเด้ มื้อนั้นเห็นบ่ อย่างงามเลย เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเทราดเพิ่น เพิ่นขึ้นยอดใหม่อย่างงามเลย น้อยล่ะ มาลุ้นกันเพิ่นสิเปลี่ยนให้บ่ เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ่ เบิ่งอันตั้งโคโลเคเลอยู่นั่น เป็นสีนั่นสีนี่อยู่นั่น ปานว่าน้ำส้ม น้ำส้ม น้ำเขียวแพนต้าเนาะ อยู่บ้านอยู่เมืองไทยเพิ่นว่า เอามันคือมีหลายสีแต่เพิ่นว่า ปานว่าน้ำมันเขียวน้ำแดงว่าซั่นเพิ่นว่า มื้ออื่นว่างก็สิมาหนีบคอ หาหนีบคอแมงบ้งอยู่ มันกินไปทั่วทีปทั่วแดนเลยเบิ่ง ยังแต่กลางแหม ใบบ่มีแหม หนีบคอมันโลดเนาะ สามขวดน้อย แล้วก็อันสามขวดใหญ่นี่ สีอันเหลืองสอง สีเขียวหนึ่งนี่ แต่เบิ่งมันสิเปลี่ยนเป็นสีหยังบ่ อันเฮ็ดงวดก่อนน่ะ อันนี้เฮ็ดงวดก่อนน่ะ นี่ เจ็ดขวดนี่ แต่ก่อนเป็นสีเขียวเด้นี่ นี่ เจ็ดขวดนี่ เจ็ดขวดนี่ กลายเป็นสีเหลืองนี่ กลายเป็นสีเหลือง มือใหม่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักสิแก้จั่งใด มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พามาลุ้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมือใหม่นะ ใหม่อีหลี มันบ่ทันเป็นให้อยู่ มันเป็นแล้วก็ยังบ่รู้อยู่คือกัน ว่าแต่สีมันก็นี่เปลี่ยนแล้วนะ สีมันบ่อันข้นน่ะ มันเป็นจืดๆ เป็นสีซีดๆ จั่งซี้ แล้วมันอันขนาดสีอันที่มันเป็นสีเขียวอยู่ดีๆ ไปขยายมันน่ะ มันก็ยังกลายเป็นสีเหลืองเห็นไหมนะ หกขวด เจ็ดขวด กลายเป็นสีเหลือง สีส้ม จ้า ฝนสิตกแล้ว อันหว่างเว็นเอาเพิ่นนอน ฝนสิตกก็เลยมาเอาขวดเพิ่นตั้งไว้ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า